โอเคครับ สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วครับ กับช่องทำง่ายให้ยากครับ วันนี้ก็ จะมี ข้อมูลมาแชร์ครับ ข้อมูลเกี่ยวกับอะไรครับ ข้อมูลเกี่ยวกับ หางคัดนะครับ หางคัดผาน7นะครับ บางคนเรียกว่าไอ้จานขี้เมานะครับ แต่ผมก็เรียกว่าจานหางคัดนะครับผาน7นะครับ ที่จะมาแชร์ก็คือ อันนี้คือผมลองเอามาเชื่อมใช้งานยกของนะครับ มาเชื่อมใช้งานนะครับ ยกของลักษณะก็จะเป็นเหมือนนี่ครับสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหล็กเหนียวนะครับ เป็น checker plate นะครับ5 มิล อันนี้ก็จะเป็นเหล็กเหนียวนะครับ ส่วน ไอตัวจานหางคัดเองนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นเหล็กหล่อนะครับ น่าจะเป็นเหล็กหล่อครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เชื่อมแล้วมันไม่อยู่ครับ นี่ครับดูครับ ผมไปเชื่อมเข้ากับตัว นี่ครับ หางตักอ้อยนะครับปลายนะครับดูนะครับ เหล็กตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กเหนียวนะครับ มันโอเคครับติดดีนะครับ แต่ว่า เขาไม่ติดกับอันนี้นะครับ เห็นไหมครับ หลุด แสดงว่ามันไม่เข้ากันนะครับ พอไม่เข้ากันครับ มันก็จะไม่เชื่อมแล้วไม่อยู่นะครับ เห็นไหมครับ ดูครับ วัสดุที่ทำ ที่ใช้ในการผสมให้เป็นเหล็กหล่อนะครับมันคงจะ ไม่เหมือนกับเหล็กเหนียวนะครับ เพราะฉะนั้นเอาเหล็กแผ่นนี้นะครับ ไปเชื่อมติดกับอะไรที่ต้องรับแรงนะครับ ก็คือมันก็จะไม่อยู่ครับ มันจะแตกเป็นตามแนวเชื่อมแบบนี้นะครับ ดูนะครับ อันนี้ผมเชื่อม แล้วก็ไปลองใช้งานนะครับ ปรากฏว่าไม่อยู่นะครับ นี่ก็แชร์ไว้เป็นข้อมูลนะครับ น่าจะเป็นเหล็กหล่อครับ ก็มาใช้รับแรงอะไรไม่ได้นะครับ เพราะว่าเชื่อมไม่อยู่นะครับ มันจะขาดตรงแนวเชื่อมนะครับ หลุดออกมาเลยนะครับ ก็เก็บไว้เป็นข้อมูลนะครับ ก็คงจะไปใช้งานเป็นทำประเภทอื่นครับ รับแรงก็คงจะไม่ได้นะครับ เขาจะไม่เน้นเชื่อมนะครับ เหล็กหล่อ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เขาเน้นจับน็อตนะครับ ดูเลยครับ มันมีรูมาให้นะครับ วัตถุประสงค์ก็คือถ้าไปยึดจับน็อตโอเคนะครับ แต่ถ้าไปเชื่อมติดคือไม่โอเคครับ โอเคครับ คลิปนี้ใครมีคอมเมนต์อะไร มีไอเดีย มีความคิดอะไรก็เอามาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ผมก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ครับ ก็เก็บไว้เป็นข้อมูลครับผม เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ